กล่าวคำบูชาพระ อิมินาสักการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์การทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์บทแผ่ส่วนกุศล อิดังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังเมคุรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิดังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิดังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงทั่วหน้ากันเทอญ บทสวดมนต์ก่อนนอนชินบัญชร หลวงปู่โตพรหมรังสี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปติทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปติทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิฏฐิภาคัสมิง โมคคลาโนจาวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจจัง ปฏิฏฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตะสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเสชัทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตะปิตตาทสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัจฉัมหิ วิหารันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะ จารามิชินะปัญชเรติ